สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ นี่ครับวันนี้ผมใส่นาฬิกาสิบเรือนเลยนะครับ ก็แบบที่บอกแล้วครับว่ารีวิวนาฬิกาธรรมดาโลกไม่จำครับเราต้องรีวิวแบบนี้แหละสิบเรือนนะครับนี่จัดเต็มเลยโอเควันนี้นะครับผมจะมาแนะนำครับว่านาฬิกาหลักๆแล้วบนโลกเรานะครับมีนาฬิกาอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทแรกคือแบบใช้ถ่านก็คือมีแบตเตอรี่นะอีกอีกอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่ต้องใช้ถ่านเราเรียกว่าระบบ automatic ฝั่งซ้ายมือผม ฝั่งนี้เป็นแบบใช้ถ่านหมดเลยนะครับ พวกนาฬิกาสมาร์ทวอทตัวนี้นะก็คือมีถ่านนะครับก็สองวันสามวันชาร์จไฟทีหนึ่งแล้วก็อย่างตัวนี้ก็เป็นนาฬิกา ยี่ห้อไว้ของคนไทยนะครับก็ ก็เป็นระบบควอตนะตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนถ่านสองปีประมาณนะครับเปลี่ยนถ่านแล้วก็ G-Shock G-Shock เนี่ยหรือแบรนด์ Casio เนี่ยเขาทำระบบใส่ถ่านหมดเลยนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ Lacoste นะครับอันนี้ก็เป็น Casio นะครับ Casio Standard พวกนี้ก็ ใช้ถ่านหมดเลยนะครับพวกนี้ แล้วก็พวกระบบโซลาร์เซลล์นะครับ Seiko ก็มีโซลาร์เซลล์ Citizen ก็มีโซลาร์เซลล์ แล้วก็ Casio นะครับพวกนี้โซลาร์เซลล์ก็ต้องเปลี่ยนถ่านนะ แปดปีห้าปีถ้าเราไม่ใส่นะครับระวังไว้มันจะหยุดมันอาจจะหยุดเดินได้นะครับก็แนะนำให้เอามาใส่บ่อยๆนะครับส่วน Casio ธรรมดานี่ก็ต้องเปลี่ยนถ่านสองปีสามปีนะครับพวกนี้นะนะครับโอเคประเภทแรกเราผ่านไปแล้ว เราเรียกว่าระบบควอตนะครับระบบควอตก็คือเปลี่ยนถ่านนะเปลี่ยนถ่านทุกๆ ทุกๆสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนาะแต่ถ้าจะให้ดีถ้า เราเช็คได้ทุกปีปีละครั้งก็เปลี่ยนก็จะดีถ้าเป็นระบบอนาล็อกธรรมดาเช่นพวกนี้ หรือพวกนาฬิกาสวิตทั่วๆไปก็จะประมาณสักสองปีนะครับพวก Longines Omega ที่เป็นระบบควอตนะพวก Luminox พวกนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นระบบควอตเราก็ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับทุกๆสองปีอ่ะต่อมาประเภทที่สองนะครับนี่ฝั่งนี้ เราเรียกมันว่าระบบ automatic นะครับ automatic กับไขลานมันจะแยกกันนะ automatic หลักๆคือ เราต้องใส่ทุกวันถ้าไม่ใส่ก็เขย่าไว้หรือ เรามีกล่องหมุนแล้วก็ใช้ได้นะครับก็ไป เราก็ไปหมุนที่กล่องหมุนก็ได้นะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งคือผมเรียกมันว่าระบบ ทู in วัน แล้วกันคือมันเป็นสองระบบเช่นสามารถไขลานได้หรือว่าเขย่าก็ได้ถ้าเราไม่ใส่นะครับเราก็ วางไว้เนี่ย วางไว้มันก็จะหยุดเดินนะครับแต่ถ้าเป็นระบบไขลานเนี่ยเราวางไว้มันก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไขลานทุกสองวันสามวันก็ไขลานทีนึงนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มียี่ห้ออะไรบ้างก็มี Seiko เนาะ Submariner ตัวนี้ก็จะไขลานไม่ได้นะครับ ส่วน Seiko ตัวนี้ก็ไขลานไม่ได้ถ้าเป็นเครื่อง เจ็ด เอ็กซ์ สองหก รุ่นเก่าๆมันจะไม่สามารถไขลานได้นะครับส่วน Mido Rado สองเรือนนี้นะครับ นี่จะเป็น Mido Rado สองเรือนนี้ก็ ก็จะ ไขลานได้ด้วยนะไขลานได้ด้วยนะสองตัวนี้นะพวกเครื่องสองแปดสามหกพวกเนี้ย ระบบอัตโนมัติก็จะไขลานได้นะครับแล้วก็ส่วน ตัวนี้อันนี้คือไขลานล้วนๆอ่าลืมบอกอีกอีกระบบหนึ่งคือไขลานอย่างเดียวเลยไม่มีไม่มีจานเหวี่ยงข้างหลังเพราะไม่มีจานเหวี่ยงข้างหลังเนี่ยต่อให้เราเขย่ายังไงก็ไม่ก็ไม่เดินนะครับเราต้องไขลานนะครับถ้าเป็นไขลานถ้าเป็นนาฬิกาจีนก็ต้องไขทุกวันถ้าเป็นสวิตก็อาจจะสักสองวันนะครับญี่ปุ่นก็ประมาณสักสองวันสามวันสี่วันประมาณนี้สวิตบางบางตัวเนี่ยอยู่ได้ประมาณสามวันเลยนะครับ โอเคครับ ที่เห็นเหนื่อยไม่ใช่อะไรครับช่วงนี้ อากาศมันหนาวครับ แล้วก็หอบด้วยตัวนี้โอเค นี่โอเคนะหลักๆในการบนโลกนี้มีสองระบบ automatic ฝั่งนี้ไม่ต้องใช้ถ่านต้อง service ห้าปีแปดปีต้องมี service เนาะ ล้างเครื่องหยอดน้ำมันใหม่ปรับเวลาใหม่พวกนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นระบบคอร์ส โอเคครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณมากนะครับก็ ดูกันขำๆเนาะอย่าไปดราม่าอย่าไปซีเรียสอะไรมากผมก็รีวิวแบบที่ไม่มีใครรีวิวแล้วก็อาจจะแปลกหน่อยนึงเนาะใส่นาฬิกาสิบเรือนแต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ที่เขื่อนป่าสักก็เลย ไม่ก็เลยไม่ค่อยอายคนแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวว่า คนนี้นี่เขาทำอะไรเขาใส่นาฬิกาสิบเรือนโอเคครับผมไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ